สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับมัฟฟินฟักทองนะคะ ที่ปูดนูนสวยแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ เนื้อฟักทองนะคะ ต้มหรือนึ่งค่ะ เราจะเอาไปบดให้ละเอียดนะคะ เค้กจะได้เนื้อเนียนๆนะคะ เพื่อให้เขาเนียนนะคะเปิ้ลจะบดรวมกับนมแล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องบดหรือเครื่องผสมอาหารแบบนี้นะคะ สามารถยีฟักทองผ่านกระชอนได้เลยนะคะ เนื้อฟักทองที่เราบดละเอียดดีแล้วนะคะ พักเอาไว้ค่ะ ในอ่างผสมนะคะ ไข่1ฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผงเครื่องเทศรวมหรือ all spice นะคะ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบกลิ่น สามารถใช้กลิ่นวานิลาแทนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ใส่เนื้อฟักทองที่เราบดเอาไว้ลงไปค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ให้มั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ เมื่อมั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่ส่วนของแป้งลงไปค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ จากนั้นร่อนลงไปเลยค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ กวาดข้างอ่างขอบอ่างด้วยนะคะ ผสมกวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นนะคะเราจะตักใส่พิมพ์มัฟฟินเลยค่ะ เราจะตักใส่กระทงนะคะ ให้เหลือขอบประมาณ1เซนค่ะ จากนั้นเราจะตกแต่งด้านบนด้วยเมล็ดฟักทองค่ะ วิธีอบมัฟฟินนะคะ เราจะอบที่ 200 องศานะคะ เป็นเวลา 5 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะลดไฟลงเหลือ 170 องศานะคะ อบต่อประมาณ 15 นาทีหรือจนกว่ามัฟฟินจะสุกดีค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ ฟูปูดแล้วก็สูง ฟูสูงสวยแล้วก็ทำไม่ยากเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ